สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์มัทนะปลื้มจิตชมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่พัสมนคลินิกนะครับสวัสดีพี่ต่ายนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ต่ายนะครับผมพี่ต่ายเป็นเอ่อเป็นคนไข้ครับ วี ไอ พี ของเราเลยนะครับก็เข้ามาที่นี่แล้วก็ใช้บริการกับของเราหลายอย่างมากเลยแล้วก็พี่ต่ายก็สวยขึ้นมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมแจกรางวัลนะครับโดยที่ว่าหมอจะให้พี่ต่ายนะครับเป็นผู้แจกรางวัลวันนี้นะครับวันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับที่แจกรางวัลรวมมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับวันนี้ใครนะครับที่อยากจะทำสวยที่เรานะครับแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไลฟ์นี้ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันนิดนึงก่อนนะครับผมว่า พี่ต่ายนะครับผมทำอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็สวยขึ้นแค่ไหนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นไลฟ์แจกรางวัลนะก็อย่าลืมขอคนละกี่แชร์ดีสามแชร์แล้วกันวันนี้เกมรางวัลใหญ่ขอคนละสามแชร์นะครับอ่ะเดี๋ยวขอกล้องเข้ามาหาพี่ต่ายนิดนึงครับผมนี่นะเดี๋ยวโทษนะครับอ่ะ
ได้ค่ะ
นี่นี่นี่โทษนะครับอันนี้รูปพี่ต่ายสมัยสมัยก่อนเห็นไหมครับ
ใช่
นี่สมัยก่อนเลยนะที่พี่ต่ายยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับว่า พี่ต่ายสวยขึ้นมากๆเลยเนี่ยเห็น
ใช่ค่ะสวยมากเลยค่ะพี่ต่าย
เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับสวยขึ้นมากนี่เห็นไหมครับโอเคอันแรกสุดเลยนะครับพี่ต่ายพี่ต่ายเข้ามาที่เราตอนนั้นพี่ต่ายรู้จักที่นี่ได้ไงนะครับผม
เป็นไงคะ
ก็เออก็หาข้อมูลเยอะเลยอะค่ะแล้วก็อืมหนึ่งไม่ค่อยอยากเข้ากรุงเทพเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ก็เลยคิดว่าอยู่เนี่ยใกล้คุณหมอมีอะไรก็มาได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พอได้คุยกับคุณหมอแล้ว มั่นใจอะคือแบบด้วยโปรไฟล์ของคุณหมอคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ ครับ เป็นหมอหมดเลยทั้งครอบครัว
ใช่เป็นหมอหมดเลยทั้งครอบครัวมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามั่นใจเพราะคุณหมอการันตีแน่ๆแหละเราเราไม่กลัวความผิดพลาดตรงนี้เลยยิ่งพอทำตาครั้งแรกเสร็จมาทำจมูก
ครับ ครับ
มันมันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย happy เว้ยแล้วไม่มีอะไรแบบ
ครับ
น่ากังวลหรือผิดพลาดอะค่ะพี่ก็เลยตัดสินใจทำ
ครับ
Foxy Eye ต่อเลย
โอเคได้เลยอันแรกอันดับแรกคือตาสองชั้นก่อน
ใช่ค่ะทำกับคุณหมอเตย
นะครับอันนี้นะครับ ทำกับคุณหมอเตยหมอเตยนะครับคุณหมอมินตราปลื้มจิตชมนะครับก็เป็นน้องสาวแท้ๆของผมเลยนะที่เป็นคนทำให้นะครับหมอเตยก็เป็นหมอเฉพาะทางทางด้านจักษุนะครับจากศิริราชนะครับโดยตรงเนาะอันนี้คือเห็นไหมครับว่าตาสองชั้นเป็นแบบนี้
ใช่ ไม่มีแผลเป็น
นะครับนู่หลับตาให้ดูเลยโทษนะครับซูมใกล้ๆเลยนี่
อันนี้พี่ต่ายทำตาไปได้นานเท่าไหร่แล้วนะคะ
เห็นไหมครับ
เดือนเมษาครบปีค่ะ
นะครับนี่ before after นี่เห็นไหมครับตาสมัยก่อนเห็นไหมครับนี่
นี่ค่ะอันนี้ก่อนทำ
นี่เห็นไหมครับและนี่ตาหวานๆแบบนี้นี่เลยโอเคแล้วก็
ให้ดูรอยไม่มีรอยแผลเลย
ครับตามด้วยจมูกเนาะโอเคจมูก
ใช่ค่ะจมูกทำกับคุณหมอ
จมูกทำกับผมเองนะคะผมขออนุญาตดูจมูกนิดนึงวันนี้นะครับเป็นไลฟ์แจกรางวัลนะไลฟ์สดแจกรางวัลรวมมูลค่าถึง
กับคุณหมอต้น
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับขอคนละสามแชร์ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทายกันแล้วเป็นคำถามง่ายๆเหมือนเดิมนะครับนี่เป็นจมูกจมูกนานเท่าไหร่แล้วครับพี่ต่ายครับผม
เมษาครบปีเหมือนกันค่ะ
เมษาครบปีเหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่ต่ายอันนี้จะหันให้เห็นมุมนิดนึง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็นะครับทำให้หน้าพี่ต่ายดูยาวขึ้นสวยขึ้นนี่สมัยครับเห็นไหมครับว่าพอพอปลายมันพุ่งเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมันดึงให้ให้ปีกจมูกที่มันบานๆอ่ะมันหุบด้วย
ใช่ ใช่ หน้ามีมิติ
นะครับผม ใช่โอเคแล้วก็สุดท้าย
ของ Foxy Eye
Foxy Eye Foxy Eye เนี่ย แผลยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าหมออยากโชว์ละ
ใช่ยังไม่เห็นเนื้อเลย
นี่ Foxy Eye นะเอ่อลองลองดูรูปนี้นะครับจะเห็นว่าตาของพี่ต่ายนะครับผม เอ่อจะหางตาจะตกเห็นไหมครับเนี่ยหางตาจะตก ทำให้ตามันดูแบบเหมือนกับเป็นแบบ
ดูเศร้า
เศร้าใช่อันนี้คือ
เศร้าแล้วมีอายุด้วย
อันนี้คือการผ่าตัด foxy eye นี่คือมันจะทำให้ตามันเป็นอย่างเงี้ยครับคำว่า foxy เนี่ยคือก็คือคำว่า fox ที่แปลว่าสุนัขจิ้งจอกก็คือตามันจะจิกจิกจิกเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์นิดๆนะครับแบบสวยแบบ bad bad อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ชัดมาก
ใช่แต่นี้ยังไม่เข้าที่เลยนะครับนี่โทษนะครับพี่ต่ายบอกว่าอยากให้มันเนี่ยแผลยังนี่อยู่แปะอยู่เลยเห็นไหมครับคือแผลอย่างนี้มันจะมีอีกแผลหนึ่งอยู่ตรงนี้แผลจะอยู่บนหนังศีรษะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับว่ามันแบบสวยเฉี่ยวขึ้นขนาดไหนอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมา
เฉียวขึ้น
แจกรางวัลกันละนะครับสรุปก็อ๋อก็มีโบท็อกอีกอย่างหนึ่งที่พี่ต่ายฉีดพี่ต่ายฉีดโบท็อกตรงไหนนะครับ
ใช่ แต่ฉีดมานานแล้วนะคะ
โอเค
ตั้งแต่เดือนมิถุนา
ก็มี นานแล้วเนาะก็จะมีเอ่อพี่ต่ายก็จะมีทำตาสองชั้นเสริมจมูกที่เราทำ foxy eye นะครับผมแล้วก็ฉีดโบท็อกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาแจกรางวัลกันดีกว่านะครับผม
แชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้จะมีสามรางวัลนะอย่าลืมขอคนละสามแชร์ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ต่ายมามอบโชคให้กับ
คนละสามแชร์นะคะ
ทุกๆคนทางบ้านนะครับผมเพียงแค่ทายคำถามง่ายๆเลยนะครับผมถ้าทายถูกก็รับรางวัลกันไปเลยนะครับเหมือนทุกครั้งที่เราแจกกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโอเคครับผมพร้อมกันไหมครับผมอย่าลืมขอคนละสามแชร์ล่วงหน้าเลยนะครับ
แชร์
แล้วก็สำหรับคำถามที่หนึ่งนะครับน้องเบนจะเป็นอะไรเอ่ย ให้พี่ต่ายเอ่อ เอาเป็นชื่อของอาหารแล้วกัน
ได้ค่ะชื่ออาหาร
เป็นเอาเป็นเป็นอาหารที่พี่ต่ายชอบกินแล้วกันคำว่าอาหารในที่นี้ของหมอเนี่ยเป็นคำกว้างๆนะหมายถึงอาจจะเป็นอาหารคาวก็ได้อาหารหวานก็ได้นะครับเดี๋ยวหมอจะให้พี่ต่ายเนี่ยเขียนนะครับคำตอบลงไปในข้างหลังกล่องซิลิโคนตัวนี้อันนี้ก็โฆษณาให้เขานิดนึงอันนี้เป็นซิลิโคนเสริมจมูกยี่ห้อเคียวซานนะครับผม ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยรับรองจากอย.นะครับผมตอนนี้ที่ใครกำลังกังวลเรื่องข่าวซิลิโคนนะ อันตรายนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะครับของเราเป็นแบบนี้เลยโอเคครับพี่ต่ายพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่าพี่ต่ายครับรบกวนพี่ต่ายเขียนอ่ากล้องทางนี้นิดนึง
โอเคค่ะ
อันนี้นะครับก็เป็น หมอไม่หมอกับทีมงานเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าพี่ต่ายจะทายอะไรนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ใครทายถูกก็จะได้รับเป็นฉีดผิวนะครับค็อกเทลมูลค่า
มูลค่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้เป็นคำถามง่ายๆก่อนเกี่ยวกับอาหารที่ต่ายเขียนชื่ออาหารที่พี่ต่ายชอบเลย
ได้ไหม
ใช่เขียนไปเลยครับ
แชร์ได้เลยค่ะ
อ่าโอเค ตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็จะมามอบโชคนะใครที่แบบว่าอยากจะร่วมสนุกนะครับอย่าลืมขอคนละสามแชร์นะครับ โอเคแอดมินฝากเช็คให้นิดนึงครับเสียงออกไหมเรียบร้อยเนาะ เสียงออกเนาะอ่าโอเคครับอ่าเสียงเสร็จยังครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้แอดมินดูนิดนึงว่ามันคืออะไรอ่ะเห็นแล้วเนาะอ่ะโอเคครับ
แชร์เรียบร้อยค่ะ
เริ่มทายกันมาได้เลยนะครับผมทายคนนึงทายกี่คำตอบก็ได้นะครับ
แต่ว่าก่อนทายขอคนละสามแชร์นะคะ
ครับผมทายมาได้เลยนะครับผม
โอเคพี่เบียร์ทายว่าหมูกระทะค่ะ
หมูกระทะไม่ถูกต้องนะครับอ่ะน้องเบนฝากเช็คหน่อย
ได้ค่ะ
นี่ทายมาได้เรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ก็ชื่นชมความสวยของพี่ต่ายกันไปนิดนึง
จมูกแนะนำให้มาทำกับคุณหมอเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลย
นี่ นี่
กระเพราไก่ยังไม่ใช่
คุณหมอดูแลดีมาก
กะเพราไก่ยังไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ตาเฉี่ยวมากครับเนาะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ค่ะผัดกระเพราไม่ใช่นะคะ
หูฉลามยังไม่ถูกนะครับพี่พี่ต่ายผอมลงกี่กิโลนะครับ
หูฉลาม
สิบสองกิโลค่ะ
น้องอันขอรูป before นิดนึงขอรูป before ผอมลงสิบสองกิโลแล้วก็สวยขึ้นด้วยนะครับเห็นไหมครับว่ามันอยู่ที่ใจเลยอยู่ที่ใจล้วนๆเลยนะครับ
ใช้เวลาหนึ่งปี
โต๊ะ
สปาเกตตี้ค่ะ
แต่ว่า
สปาเกตตี้ไม่ถูกนะข้าวไก่ทอดไม่ถูกเดี๋ยวขอจะเริ่มใบ้ก่อนนะครับเพื่อให้คำถามนี้มีคนถูกเร็วที่สุดนะครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
คำใบ้ของผมก็คือสิ่งของที่พี่ต่ายชอบเนี่ยอาหารตัวเนี้ย มันเอ่อมีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบ
ใช่
อ่ามีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบ หมาล่าไม่ถูกนะครับ มีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบนะสุกี้
ผัดมักกะโรนีไม่ใช่นะคะ
มีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบนะครับผม
สุกี้ค่ะ
อ่าเป็นเป็นอาหารที่ช่วงก่อนนั้นเนี้ยกำลังฮิตกันอยู่ช่วงนึงเลยแหละจากที่มันไม่เคยมีใครรู้จักมันอ่ะใช่ไหมครับช่วงก่อนนี้ฮิตนี่นี่พี่ต่ายสมัยก่อนลดลงเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ สิบสองกิโลค่ะ
สองกิโลเห็นไหมครับว่า คนเราเปลี่ยนแปลงกันได้ขนาดนี้นะ ใครที่แบบไม่มีกำลังใจในเรื่องนี้ให้ดูพี่ต่ายเป็นแรงบันดาลใจได้เลยนะครับส้มตำปลาร้าไม่ถูกผัดซีอิ๊วไม่ถูกนะครับอย่าลืมขอคนละสามแชร์นะครับผมอาหารที่กินนะครับผมมีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบ ไม่ใช่ลูกชิ้นนะครับผม มีมะพร้าวนะครับผม <laughs> ข้าวหมูกรอบไม่ใช่นะครับอ่าโอเค เหมือนจะมีคนถูกแล้ว
แต่ว่าแชร์หรือยัง
มีมะพร้าวจะเป็นส่วนประกอบ
แชร์หรือยังเอ่ย
ไม่ขอเช็คนิดนึงว่าแชร์หรือเปล่านะครับเหมือนจะมีคนถูกนะ
ดูให้หน่อยค่ะ
เหมือนจะมีคนถูกแล้วนะใช่เลยครับผม
มันไม่ขึ้นว่าแชร์
แชร์ไหม
เราปักหมุดแล้ว
แชร์แต่ว่ามันแชร์ไม่ครบเปล่า
เดี๋ยวเราดูก่อน
ขอคนละสามแชร์ด้วยนะถ้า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 ใครคนไหนไม่ไม่ทำไม่ไม่แชร์ไม่ครบก็ให้คนต่อไปได้เลยนะครับมีคนตอบถูกแล้วนะครับคำตอบก็คือ อ่านี่ขนมบ้าบินอันนี้มันจะกลับซ้ายเป็นขวานะโอเค
ขนมบ้าบินค่ะกับหัวหมู
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าได้แชร์ไหม
อ่าโอเคเดี๋ยวฝากแอดมินเช็คเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปเกมที่สองกันเลยนะครับอย่าลืมขอคนละสามแชร์ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นไลฟ์สดแจกรางวัลนะครับของคนไข้ วี ไอ พี ของหมอเลยนะครับพี่ต่ายนะสวยขึ้นเยอะมากๆเลยเห็นไหมครับนี่ นี่นี่นี่
เดี๋ยวรอยุบจะจึ้งกว่านี้ค่ะ
<laughs> อันนี้คือเอ่อตาสองชั้นเสริมจมูกนะครับผมแล้ว foxy eye แล้วก็โบท็อกนะครับอ่ะโอเคงั้นมาฝากแอดมินไปดูแลแล้วกันเนาะว่าใครถูกนะมาสิบคำถามที่สองกันดีกว่านะครับ
โอเคเดี๋ยวปอขอเคลียร์หน้าจอก่อนนะคะ
อัน อ่ะรบกวนขอกดหนึ่งเคลียร์หน้าจอให้หมอนิดนึงนะครับ อ่าโอเครูปรูปข้างๆเลย หลายๆรอบหน่อยโอเคนี่นะลดลงสิบสองกิโลนะแล้วก็ทำตาทำจมูกนะครับ foxy eye ด้วยที่หางเห็นไหมครับว่าหางตาตกๆเนี่ยมันกลายเป็นตาเฉี่ยวไปเลยตายเป็นตาเฉี่ยวไปเลยสวยขึ้นเยอะมากๆเลยอ่ะเราไปเกมที่สองกันดีกว่านะ
เชียวเลย
เกมที่สองก็ง่ายๆเลยนะครับผมอ่าก็คือว่าเดี๋ยวหมอจะ ให้ มีตอบคำถามใครตอบถูกก็ได้ไปเลยรางวัลที่สองจะเป็นเลเซอร์หน้าขาวใสนะครับมูลค่าสามพันห้าร้อยบาท
มูลค่าสามพันห้าร้อยบาทค่ะ
คำถามนะครับก็คือคำถามก็คือว่าพี่ต่ายนะครับผมเข้ามาทำสวยที่พัสมนคลินิกอะไรบ้างนะครับต้องตอบให้ครบนะ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกไม่เป็นไรให้พอเข้าใจนะครับว่าพี่ต่ายทำอะไรไปบ้างอันนี้ถ้าใครชมตั้งแต่ต้นไลฟ์ก็จะทราบนะครับผม อ่าทายมาได้เลยนะครับผมคำถามที่สองแล้วนะมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ขยายขยายรูปนี้ให้แบบเต็มจอนิดนึงอ่าโอเคนี้เห็นไหมครับว่าสวยสวยขึ้นสวยขึ้นมากมากๆเลยนะครับ ตาสองชั้นเสริมจมูกยังไม่ครบนะครับผมทำตาทำจมูกยังไม่ครบนะ คำถามที่สองแล้วนะครับผม ไม่ไม่ได้ทำแค่ตาสองชั้นกับจมูกนะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ
พิมพ์มาให้ครบนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ
อ่าโอเค ถ้าใครถ้าใครติดตามตั้งแต่ต้นไลฟ์จะทราบนะครับ เอ่อ อ่าเดี๋ยวนะ
วันนี้ไม่ มัน
Foxy Eye ตาสองเดี๋ยวนะขอดูคุณคนนี้ก่อน
มันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะเดี๋ยวอ่ะไม่เป็นไร ยังไม่มีคนถูกเลยทำตาทำจมูกฉีดโบท็อกยังไม่ถูกครับผม ตาสองชั้น
บอกพี่อายจมูกปากกระจับ
จมูกจมูกปากกระจับปากกระจับไม่ได้ทำนะครับผม ปากกระจับไม่ได้ทำนะ
เอาเหมือนเหมือน
Foxy Eye โบอ่ะมีคนถูกแล้วแหละอ่ะไม่เป็นไรคำตอบก็คือว่าทำตาสองชั้นนะครับผม เสริมจมูกนะครับผมแล้วก็เสริมจมูกแล้วก็ทำ Foxy Eye นะครับผมอ่ะโอเค สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยได้ยินคำว่า Foxy Eye นะ Foxy Eye นะเป็นการศัลยกรรมคล้ายๆกับการดึงหน้ารูปแบบหนึ่งแผลจะอยู่แบบนี้โทษนะครับพี่ต่ายขออนุญาตแผลจะอยู่แถวๆนี้นี่อยู่ในเรือนผมแบบนี้
ได้ค่ะ
เราจะผ่าตรงนี้นะครับตัดหนังบางส่วนออกแล้วก็ดึงแบบนี้เพื่อให้ตาเนี่ยหางตามันขึ้นเห็นไหมครับว่ารูปก่อนทำเนี่ยเห็นไหมครับว่าหางตาของพี่ต่ายเนี่ยตกเห็นไหมมันมันโค้งๆแบบนี้นะครับพอผ่าเสร็จปุ๊บนี่อย่างนี้นี่เห็นแผลไหมครับนี่อ่าโอเคตามันจะเฉี่ยวขึ้นนะครับ นี่คือการผ่าตัด Foxy Eye นะเดี๋ยวฝากเข้าไปแอดมินเข้าไปเช็คนิดนึงนะครับพี่ต่ายทำสวยกับเราก็จะมีตาสองชั้นเสริมจมูก นะครับแล้วผ่า Foxy Eye แล้วก็โบท็อกซ์สี่อย่างอ่ะเกมที่สองผ่านไปละเดี๋ยวมารางวัลสุดท้ายที่มีมูลค่าสูงสุดกันดีกว่าอย่าลืมขอคนละสามแชร์นะครับผม
คนละสามแชร์นะคะ
อ่ะรางวัลนี้นะครับผมก็คือการศัลยกรรมลักยิ้มฟรีหนึ่งข้างนะครับ อันนี้นะครับราคาที่เราขายอยู่หน้าร้านก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นลักยิ้มฟรีนี่เป็นศัลยกรรมฟรีเลยนะครับผมใครที่อยากมีลักยิ้มเก๋ๆนะหนึ่งข้างนะ ก็อย่าอย่าพลาดเกมนี้เลยนะครับแล้วก็เกมนี้นะก็จะให้พี่ต่ายนะครับ เขียนชื่อของดาราที่พี่ต่ายชอบลงในกล่องซิลิโคนโมติว่า อันนี้เดี๋ยวจะให้พี่ต่ายเขียนอ่ะโอเคพี่ต่ายพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรบกวนกดกดสองไหมกดกดสองรบกวนกดสองเทหน้าจอให้นิดนึงครับผม
ได้ค่ะกดสองแชร์หน้าจอให้หน่อยนะคะ
อ่าเกมนี้อย่าพลาดเลยนะครับเกมนี้เป็นศัลยกรรมฟรีเลยนะครับปกติเราไม่ค่อยแจกศัลยกรรมเท่าไหร่นะครับอันนี้ศัลยกรรมฟรีมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเลยอ่ะพี่ต่ายเริ่มเขียนเลยนะครับอันนี้พวกพวกเราก็จะไม่รู้นะว่าพี่ต่ายจะเขียนอะไรนะครับ อ่าโอเคแล้วก็อย่าลืมขอคนละสามแชร์นะครับอันนี้เป็นรางวัลสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นศัลยกรรมลักยิ้มฟรีหนึ่งข้างนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะ เอาล่ะพร้อมไหมครับผมอ่ะพร้อมกันแล้วเนาะ ก็คำถามก็คือว่าให้เราอ่ะเราบอกเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะก็คือว่าจะให้พี่ต่ายเนี่ยเขาเขียนชื่อดาราคนที่พี่ต่ายชอบอันนี้บอกเลยว่าเป็นดาราไทยนะครับผม ก็เริ่มทายได้เลยครับผม ใครทายถูกนะครับเอาแค่เขียน เอ่อไม่ต้องชื่อนามสกุลเป๊ะหรอกเราจะรู้อ่ะอ่าเราเราจะพอเข้าใจว่าคือคือคือใครนะครับ
เอาแค่ชื่อก็พอ
เบล
ทายชื่อดารามาได้เลยนะครับผม
เบลล่าชมพู่อารยาแอฟทักษ
เบลล่าชมพู่อารยาแอปทักษ
คุณ
อร
อร
ไอไอตา
อายตา
ตาไอตาไม่ไม่ไม่ยังไม่ถูกนะครับผม
อัมพัชราภา
อัมพัชราภา
อัมพัชราภายังไม่ใช่นะครับพลอยเชอร์มานไม่ใช่นะครับผม
ยังไม่ใช่นะคะ
เอ่อคนคนนี้เขาเขาดังมากผมคิดว่าทุกคนรู้จักนะครับ
ป๋อณัฐวุฒิค่ะ
ป๋อณัฐวุฒิไม่ใช่นะครับผม
ชมพู่อารยาก็ยังไม่ใช่นะคะ
ยังไม่ถูกนะ
ยาย่าค่ะ
ยาย่าไม่ใช่ครับผมโป๊ปไม่ใช่อ่ะทายไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ขอดูอีกทีหนึ่งความสวยและพัฒนาการของพี่ต่ายนี่ ลดลงสิบสองกิโลนะครับผม
ใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกายังไม่ใช่นะครับผม
ใบเฟิร์นค่ะ
สวยขึ้นคมขึ้นคนละคนเลยนะครับกับคนเก่า นุ่นศิริพันธ์ไม่ถูกครับผมหมากปรินไม่ใช่เนาะ เบลล่าต่อธนภพไม่ถูกกลับมันก็ใกล้เคียงเรื่อยๆแล้วนะครับผมอีกนิดนึงครับณเดชน์ยังไม่ใช่นะอย่าลืมขอคนละสามไลฟ์นะครับผม เอ้ยไม่ใช่เออไม่ใช่คนละสามแชร์ครับขอโทษทีขอคนละสามแชร์
คนละสามแชร์ แพทณป
เวียยังไม่ใช่นะ
เวียยังไม่ถูก
ภา
คะ
นะครับเราจะต้องเริ่มใบ้กันหรือยังแต่มันก็ใกล้แล้วเนาะคนนี้คนดังอ่ะใครๆก็ต้องรู้จักเขา นะครับผมอ่ะ อ่ะผมจะขอใบ้สักหน่อยละกันเนาะใบ้ว่าไม่ใช่นักร้องแล้วกัน ไม่ใช่นักร้องคนนี้นักแสดงนะครับผมใบเฟิร์นไม่ถูกนะครับผม นุ่นวรนุชไม่ถูกนะอย่าลืมขอคนละสามแชร์นะครับอันนี้เป็นรางวัลรักยิ้มฟรีเลยนะครับผม
แพทริเซียค่ะ
ครับผม
แจ๊สค่ะ
ยัง
ไม่ใช่
หนุ่ม
ไม่ถูก
หนุ่มสอนรามก็ยังไม่ใช่นะคะ
สอนราม
ยังไม่ถูกครับ พี่ต่ายอย่าแอบบอกเพื่อนนะครับ
คิมเบอร์รี่
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นักร้องไม่ใช่นักร้องเป็นนักแสดงแสดงหนังหลายเรื่องมากเลย
ไม่ใช่เวียศุกลวัฒน์นะ
คิมเบอร์รี่
สูงเนาะสูง
หล่อด้วยตลกด้วย
หล่อตลกอ่ะตลกตลกตลก
หล่อด้วยตลกด้วย
ตลกหล่อด้วยตลกด้วยนะครับเล่นหนังหลายเรื่องมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เล่นหนังหลายเรื่องมากๆเลย
ต่อธนภพอ่อมยังไม่ใช่นะคะ
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะอ่ะผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะใบ้เลยครับว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายสิคะ
อ่า พอบอกว่าดาราที่ชอบปุ๊บมีแต่ชื่อผู้ชายผุดมาอยู่แล้วครับไม่ต้องไม่ โอเค
มาริโอ
ไม่ถูกนะ อ่ะโอเค
เหมือน
เหมือนจะมีคนถูกแล้วนะแต่ยังทายเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเหมือนจะมีคนถูกแล้วขอเช็คก่อนนะ
ใช่
ขอเช็คก่อนนะเป็นดาราผู้ชายตลกสูงขาว นะครับ
เหมือน
อ่ะลองเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
แชร์ไม่ครบค่ะ
ไม่ครบ
แชร์ไม่ครบนะคะ
แชร์ไม่ครบเอายังไงดี
คนต่อไปอย่าเพิ่งค่ะคุณหมอรอคนทายไปเรื่อยๆเลย
อ่ะอ่ะรอคนต่อไปไปเลยอ่ะนะครับทายมาได้เลยนะครับผม
ทายมาเรื่อยๆนะคะ
เล่นหนังหลายเรื่องมากเลยนะครับแล้วก็
อนันดาค่ะพุทธค่ะ
อนันดาไม่ถูกเขาเป็นบุคลิกแบบตลกแบบกวนๆนิดนึง
หล่อมาก
เอ่อหล่อคนเนี้ยเล่นหนังหลายเรื่องมากนะครับผม โอเค
ตักบริบูรณ์
อ่ะเดี๋ยวมีคนหนึ่งถูกแล้วอ่ะเช็คเลยครับเช็คหน่อยเช็คหน่อยคุณ
เช็คหน่อยค่ะ
อืมขอคนละสามแชร์นะครับ เนี่ยเนี่ยคุณคุณอ่ะเหมือนจะมีคนตอบถูกแล้วนะครับตลกเล่นหนังหลายเรื่องร้องเพลงไม่เก่ง
หล่อมาก
นะครับหล่อมากครับเล่นหนังเก่งมากตั๊กบริบูรณ์ไม่ใช่
ได้ไหมคะโบ
<laughs> ผู้ชายในฝันของสาว
ตั๊กบริบูรณ์ก็หล่อ อ่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคุณอาตา
อ่ะ เรียบร้อยเนาะเช็คอ่ะ
คุณนาริน
อ่ะมีคนน่าจะมีคนตอบถูกแล้วอะแต่ว่าแชร์ครบหรือเปล่าแค่นั้นเอง
คุณนารินค่ะ
อ่ะพี่ฝากโบดูแล้วกันนะอ่ะเฉลยดีกว่าผมว่ามีคนตอบถูกแล้วอ่ะนี่นะครับผมเป็นคนนี้นะอ่ะเป็นคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์นี่เพิ่งรู้จักชื่อซันนี่ก็วันนี้ โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วร่วมสนุกกันนะครับใครได้รางวัลรักยิ้มฟรีนะครับรบกวนแอดมินไปเช็คให้หน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูพี่ต่ายอีกทีก่อนจะ bye bye กันนะครับพี่ต่ายก็ทำศัลยกรรมกับเรานะครับนี่ตาสองชั้นเนาะนี่เห็นไหมครับก่อนทำก่อนทำเดี๋ยวโทษนะหันหันตรงๆโอเคนี่สวยขึ้นมากๆเลยเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วก็จมูกเนาะจมูกขอดูมุมนี้ดีกว่านี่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 จมูกนะครับแล้วก็ foxy eye
หนูอยู่ในร้านพอดี
foxy eye ก็คือการผ่าตัดเพื่อดึงหางตาขึ้นแบบนี้ให้เป็นตาสุนัขจิ้งจอกสวยแบบ
ใช่
bad bad จิกๆนิดนึงแต่คนชอบนะแบบเนี้ย
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะพี่ต่าย
ใช่โงเห้งมันเปลี่ยนนะคือมันแทนที่เราจะแบบว่าตาหมองเศร้าก็กลายเป็นแบบว่ามันจะดูดูดีขึ้นเลยนะครับโอเคแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับพี่ต่ายก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยนะพี่ต่ายนี่เป็นแบบเชียร์เราสุดๆเลยอ่ะแบบ
ๆไม่ได้เลยคือเปลี่ยนมากคุณหมอ happy ด้วยเพราะว่ามันไม่มีผลข้างเคียงอะไรที่ตามมาเลย
ครับ กองกองพี่ดีกว่า ครับ ครับขอบคุณพี่ต่ายมากเลยแต่ว่าตัว foxy eye อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของการดึงหน้ามันจะใช้เวลาในการเซ็ตตัวนานกว่าอย่างอื่นนิดนึง
อืม ค่ะ
นะครับแต่ก็ผมคิดว่ามันก็คุ้มค่านะครับเพราะว่ายังไงไงมันก็เปลี่ยนเราไปเยอะเพราะมันเป็นเป็นศัลยกรรมที่มันแบบว่ามันเห็นผลอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับผมนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยนะครับที่เข้ามารีวิวให้เราวันนี้นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะหรือมีความสนใจเกี่ยวกับบริการต่างๆนะครับของพัสมนคลินิกนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ